เรื่องเล่าของเส้นผม ประชาชนของพระเจ้าไม่เชื่อฟังพระองค์อีกแล้ว เรื่องเล่าของเส้นผม เรื่องเล่าของเส้นผม ประชาชนของพระเจ้าไม่เชื่อฟังพระองค์อีกแล้ว พระเจ้าจึงปล่อยให้ชาวฟิลิสเตียมาปกครองพวกเขาถึง 40 ปี พระองค์เลือกชายคนหนึ่งชื่อว่าแซมสันให้มาปลดปล่อยพวกเขาเป็นอิสระ ทูตสวรรค์สัญญากับแม่ของแซมสันว่าเธอจะมีลูกชาย แซมสันต้องรักษาสัญญากับพระเจ้า3ข้อ ห้ามดื่มเหล้าองุ่น ห้ามแตะต้องสิ่งที่ตายแล้ว และห้ามตัดผม
Mm.
พระเจ้าทำให้แซมสันแข็งแรงมาก เขาฆ่าสิงโตตัวหนึ่ง และมีฝูงผึ้งมาทำรังที่ซากศพของมัน แซมสันจับซากสิงโตตัวนั้น เขาผิดสัญญากับพระเจ้าข้อหนึ่ง แถมยังกินน้ำผึ้งอีกด้วย แซมสันตกหลุมรักผู้หญิงคนหนึ่งชื่อว่าเดลีลา ประชาชนชาวฟิลิสเตียรับปากกับเธอว่าจะให้เงินจำนวนมาก ถ้าเธอสืบมาได้ว่าทำไมแซมสันจึงแข็งแรงเหลือเกิน เธอถามเขาซ้ำแล้วซ้ำอีก จนในที่สุดแซมสันก็บอกความลับของเขาแก่เดลีลา ถ้าตัดผมของฉันออก พละกำลังของฉันก็จะหมดไป แล้วในขณะที่เขาหลับอยู่ เดลีลาจึงให้คนมาตัดผมของเขาออก พละกำลังของแซมสันจึงหมดไป เมื่อชาวฟิลิสเตียมาถึง พวกเขาก็จับตัวแซมสันไปอย่างง่ายดาย พวกเขาทำให้แซมสันตาบอด แล้วนำตัวไปไว้ในคุก ให้เขาทำงานลากหินโม่ขนาดใหญ่ที่หนักมาก ผมของแซมสันก็ค่อยๆยาวออกมาอีก ชาวฟิลิสเตียนนำตัวแซมสันเข้าไปในวิหารเพื่อขอบคุณพระดาโกน ซึ่งเป็นพระเทียมเท็จที่ช่วยคนฟิลิสเตียเอาชนะแซมสัน แซมสันอธิษฐานขอพระเจ้าให้พละกำลังแก่เขาเป็นครั้งสุดท้าย เขายืนอยู่ระหว่างเสาทั้งสองต้น และผลักเสาจนสุดแรง วิหารพังทลายลงมาฆ่าชาวฟิลิสเตียทั้งหมดพร้อมกับแซมสันด้วย แซมสันไม่รักษาสัญญาของเขา แต่พระเจ้ารักษาสัญญาของพระองค์